คู่รักค่ะ
โอ้โห
จุดนี้โอกาสที่เราจะเห็นกวางผากับเลียงผาเป็นสัตว์ป่าสงวนของเมืองไทยอะค่ะ มากที่สุด
อืม
แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวคน เขาจะชอบออกมาตอนเช้าๆสักตีห้าครึ่งหกโมงเช้าแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม
เขาจะออกมารับแดดแล้วก็มาหาของกิน
โอ้ปีนภูเขาเก่งมากเลยนะเนี่ย
เขาจะกินพวกค่ะ เขาจะเป็นพวกเอ่อสัตว์ที่ชอบปีนตามไหล่เขา
อืม
ค่ะ
เลียงผากับ
ค่ะ กวางผากับเลียงผา
กวางผากับเลียงผานะครับโอ้โหเนี่ยอันนี้แง่มแง่มแปลว่าอะไรฮะ
ค่ะ แง่มคือสองสองอันนะคะสองอันที่อยู่ติดกัน
เป็น อ๋อ อ๋อแง่ม
ค่ะหรือว่าผาคู่รักก็ได้ค่ะ
ผาคู่รักนะครับ
ค่ะ สองอันคู่กัน
อ่า
ด้านล่างนู้นก็จะเห็นนะเป็นหัวใจด้านล่างนู้นค่ะ
คน อ๋อตรงไหนหัวใจ
ด้านล่างค่ะ เป็นพุ่มไม้ด้านล่างค่ะ ที่เป็นหินนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
อ๋อหัวใจนะครับที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับตรงตรงผาแง่มเนี่ย
ค่ะ
ครับผาแง่มก็คือ ผาคู่รักนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เคยไปผาสองฤดูครับก็เรียกผาแง่มเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มีคนเรียกให้ถ่ายนะครับ นะครับเขาอยากเข้ากล้องมากเลยครับแล้วเขาก็ชี้ไปทางอำเภอแม่แจ่มนะครับ นี่ก็ เดินกัน ไปเรื่อยๆครับตรงนี้รู้สึกจะชันขึ้นนะครับก็ให้เดินด้วยความ ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ท่านใดที่ เดินไม่ค่อยเก่งนะครับอ่านี่มีมีป้ายผาแง่มน้อยอธิบายไว้นะครับ ก็ โอเคครับอย่างที่น้องไกเขาพูดมานะครับก็เลยไม่ต้องพูดพูดซ้ำนะครับ นี่นะครับอันนั้นก็ผาแง่มครับนี่มาคล้ายๆเป็น หนังสติ๊กเล็กๆนะครับแล้วก็มี หินหินหัวใจนะครับ ก็มี พุ่มไม้นะครับก็จะมีกวางผาหรือเลียงผานะครับมาในช่วงเช้าๆครับแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ปรากฏนะครับเพราะว่าเขากลัวคนนะครับ กวางผานะครับ ก็ที่นี่เขาถูกเรียกว่า ม้าเทวดานะครับเพราะว่าสามารถ ไต่ตาม หน้าผาสูงชันได้นะครับอย่างคล่องแคล่วนะครับ ด้วยกีบตีนแข็งแรงครับแล้วก็ กวางผาเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ดีครับเหมาะแก่การกระโดดไปมาแล้วก็
อันนี้คือ ดอก กุหลาบพันปีค่ะคุณพี่
ไต่ไปมาตาม
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าต้นนี้มันกำลังจะบานเป็นพุ่มๆแบบนี้เป็นตุ่ม
หน้าผานะครับ ไหนไหนกุหลาบพันปีนี่ครับ
แต่มันยังไม่ดอก
ค่ะ
ยังยังไม่บานนะครับอันนี้
บาน
<chuckles>
มีดอกนะครับ
บานอยู่ฝั่งนู้นค่ะสีแดงๆนู่น
กำลังจะบานนะครับ
นู่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
นั่นก็ไกลๆนะครับโห
นู่น
ใช่
เห็นเป็นแดงแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ดีกว่านะครับกุหลาบพันปีนะครับ
เราจะผ่านใช่ไหม
ได้ เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นทางที่เดินสบายครับทางลาบนะครับ
เย็นขา
ไม่เย็นเลยเพราะว่าใส่
ลองมองขึ้นไปด้านบนน่ะ
กางเกง สองชั้น มองไปด้านบนตรงไหนเอ่ย
อ๋อด้านนู้น
เมื่อกี้เราเดินตามไหล่เขาลงมา
นี่
ถ่ายขึ้นบนก็สวยนะคะ
นี่นี่จะเป็น เงานะครับแล้วก็แสงนะครับ นี่ผมกำลังเดินถอยหลังนะครับเพื่อที่จะถ่าย
โอ้ย อ๋อ
นั่นครับแล้วก็จะเห็นผาแง่มครับโอ้โห เป็นง่ามนะครับนี่
เป็นแง่ม
ต้อง
เป็นง่าม
จินตนาการนะครับว่ามี หมาเทวดานะครับหรือว่ากวางผาหรือเลียงผานะครับ อยู่บนนั้นนะครับ